สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เห็นตัวผึ้งบินเป็นสายไปนู่นครับ นู่นเลยครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวไปดูที่ อยู่กับพรานทูนกำแพงเพชรเหมือนเดิมครับ เนี่ยครับไปอีกแล้ว ไปอยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวดูก่อน หายแวบไปนี่ครับ เดี๋ยวจะสลับกล้องให้ดูสักครู่ครับ บินไปนู่นเป็นสายเลยครับ ไม่รู้ไปอยู่ในบ้านถึงบ้านเขาหรือเปล่า อีกแล้วเนาะ อยู่ในบ้านเขาซะมั้งพี่น้องครับ เซ็งเลยอย่างนี้ ต้นไม้เห็นเป็นทิวนู่นน่ะเป็นบ้านคนอยู่ครับ เดี๋ยวลองตามไปดูครับเผื่อจะอยู่ห่างบ้าน อยู่ถึงบ้านเขาซะมั้งพี่น้องเอง ไปลองตามไปดูครับสักครู่ครับ ผมเพิ่งแวะลงตรงนี้ครับ พุ่มไม้ข้างหน้านี่ โอ้เห็นรังแล้ว โอ้นึกว่าอยู่บ้านคนไม่อยู่ครับอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ โอ้รังไม่ใหญ่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ โอ้เจอแล้วเจอแล้ว ตอนแรกผมนึกว่าไปอยู่บ้านเขา ไม่อยู่ครับเนี่ยครับอยู่นี่ เนี่ยครับลายๆอยู่นี่เลยพี่น้อง เนี่ยครับ เกาะหมกอยู่อย่างนี้เลยพี่น้อง ไปเดี๋ยวออกไปหาทำครบครับเสียงขู่โฟ่โฟ่โฟ่แล้วไปทำครบดีกว่าครับ สักครู่ครับ ไปจุดครบพร้อมลุยครับพี่น้อง ขอให้รังสวยๆครับ อย่าแก่กันแล้วกัน เป่าควันใส่ก่อน โอ้ น่าจะเต็มสวยอยู่มั้งพี่น้อง เจ้ากลางอีกแล้ว สักครู่ครับ โหผึ้งนี่ชุดเดียวกันหมดเลยครับ เขตนี้ชุดเจ้ากลางอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับไปเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องสโลว์กันครับสักครู่ครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยลุยกันครับ ที่แคบ โอ้โห จะโยกๆสักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ หลังแรกของเช้านี้กล้องมันจะโยกๆหน่อยผมโดนกิ่ง ขอตัดล้างก่อน เดี๋ยวถังไว้นอกกันครับ ใส่น้ำก่อนเลย น้ำหวานก็พอได้อยู่ สวยอยู่ครับน้ำหวาน รอดชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวเลย ผึ้งในชุดเดียวกันหมดเลยพี่น้อง ถุงก่อนสักครู่ครับ ใช้ถุงเล็กๆดีกว่า ก็ได้สักครู่ครับสักครู่ เอาถุงลูกเล็กใส่ดีกว่า ได้หน่อยนึงครับน้ำหวาน ไม่ถึงขวดครับพอได้กินครับ ไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆครับไปครับ ย้ายมาจุดที่สองครับ มาเจอตัวบินเข้าเนี่ยเมื่อกี้ผ่านหน้ากล้องแวบไปนะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับไปอีกแล้วครับ อยู่ทางไหนหนอ อยู่ทางนี้ เข้าไปดูในนี้กันดีกว่า อาจจะอยู่ทางนี้ก็ได้อาจจะไม่ใช่ทางนู้นเนี่ยครับมาอีกแล้วคงใส่อยู่ในนี้ครับ ไปดูในนี้กันดีกว่าพี่น้องผมว่าอยู่ในนี้แน่นอน โอ้โหลื่น เจ็บขาเลย โอ้โหลกครับเดี๋ยวสักครู่ครับ โอ้โหอยู่นี่จริงๆด้วยพี่น้อง โอ้ผึ้งอ่อนหรือเปล่าเนาะ โอ้ใหม่ไปหรือเปล่าพี่น้อง ทรงนี้ เนี่ยครับ ทรงนี้ไม่รู้ใหม่ไปหรือเปล่า เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวลองเอาคบปัดๆดูถ้าอ่อนก็จะปล่อยไว้ถ้าพอได้อะไรแล้วก็ จะเอาครับสักครู่ครับ เดี๋ยวเข้าเอาไปเอาลองคบปัดๆดูครับ ไม่รู้มีอะไรหรือยัง ลักษณะนี้จะอ่อนหรือเปล่าไม่รู้ โอ้เดี๋ยว ลกอยู่ติดอะไรนะ มีอะไรยังเนาะ โอ้ยังไม่มีอะไรทั้งพี่น้อง โอ้ แก่ครับ ผิดคาด เนี่ยครับ โอ้น้ำหวานพอได้อยู่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวสักครู่ครับ เรียบร้อยพี่น้อง ขาดกองดินเลย ดีถ้าเก็บน้ำหวานใส่ถุงทันครับได้น้อยหนึ่งครับน้ำหวานหกหมด เนี่ยครับลัง ขาดหล่นลงมากองดินเลยครับพี่น้อง จากตรงเนี้ยครับคอนเนี่ยครับ เอื้อมไม่ถึงครับเลยต้องฟันต้นลง เก๋ซะได้ครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่ค่อย มีรังสักเท่าไหร่นึกว่าจะอ่อน ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อกันเรื่อยๆครับ ไปครับ นู่นอีกหนึ่งรังครับจากการตามตัว รังที่สามครับ หลังจากรังเมื่อตะกี้หล่นเละเทะ รังที่สอง อันนี้รังที่สามโอ้จะอ่อนไปหน่อยซะมั่งพี่น้อง อ่อนก็ต้องเอาครับมันมีรอยคนลุยเข้ามาแล้ว เนี่ยครับ เดี๋ยวขออนุญาตจุดคบสักครู่ครับ ตอนแรกนึกว่าจะอ่อนเกินครับ กำลังได้ครับ กำลังสวย เนี่ยครับ น้ำหวานพอได้อยู่ กำลังดีครับไม่อ่อนจัด สักครู่ครับ ไปลุยกันครับ โอ้ จะยากๆสักหน่อยพี่น้องมันอยู่ในป่ารกมากเลย เดี๋ยวสักครู่ เนี่ยครับ เดี๋ยวสักครู่ครับหาที่ตั้งกล้องครับ ก่อนจะตั้งกล้องเดี๋ยว เนี่ยครับน้ำหวาน สวยงามอยู่ครับ สักครู่ครับ กล้องเรียบร้อยครับดูปาดกันดีกว่า พอได้อยู่ครับนี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่อง หลังนี้คงไม่หล่นครับ หลังที่สองหล่นเละเทะหมดครับ เกสร ผมใส่น้ำหวานครับสักครู่ ตัวเข้ารังเร็วมาก ปาดไม่ทันเลยนะ เข้าเร็วมาก เข้าเร็วจริงๆปาดไม่ทัน น้ำหวานได้หน่อยนึงครับประมาณครึ่งขวด ขอรังครับ โอ้ตัวกลับเข้ารังเร็วมากปาดไม่ทันเลย เอาละครับสีสวยงามๆครับหนึ่งแผ่น ไปเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆครับหากลับบ้านครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับไปครับ แม่มาช้าเกินไปซะแล้วครับ มีร่องรอยการตีไปแล้ว นี่ครับใช้บันได <laughs> ใช้บันไดปีนขึ้นครับไม่ยอมเก็บบันไดเลย สงสัยจะโดนไปเยอะครับ โดนไปเยอะแน่นอนถ้าลักษณะนี้ เนี่ยครับรอยโดนเยอะบันไดไม่ยอมเก็บ ร่องรอยการตีนี่แหลกเลยครับ <laughs> ใส่จะรังใหญ่ ได้เยอะอยู่ บันไดใครเนี่ยมาเก็บเอาเด้อทำไมไม่เอาบันไดไปเลยเนี่ย สงสัยโดนเยอะครับ <laughs> แบบนี้ไม่ใช่มืออาชีพแน่นอน น่าจะเป็นมือสมัครเล่น ไปครับเย็นแล้วเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าครับ เดี๋ยวออกกลับบ้านกันดีกว่า หากลับบ้านไปเรื่อยๆครับ อย่างนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ ไปครับกลับบ้านครับ